สวัสดีครับ วันนี้ผมแจ็คนะฮะวันนี้จะมาแนะนำเป็น part ของฟรีสไตล์ฟุตบอล part วันนี้เป็น trick ชื่อว่า trick crossover เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมครับผม โอเคครับ ขาในการที่เราจะฝึกมีสองส่วนใหญ่ๆก็คือขาที่เราจะต้องกระโดดเตะบอล ก็คือในการฝึกให้บอลมันกระเด้งพื้นก่อนหนึ่งครั้ง พร้อมกับ กระโดด งอขาข้างนี้ แล้วก็เตะ งอขาก่อน พอเราเริ่มรู้จักจังหวะได้แล้วคราวนี้ก็ลองปล่อยบอล แล้วให้มันคอสข้าม หรือว่าฝึกหมูเปล่าก่อนก็ได้โดยที่ไม่มีบอล การฝึกหมูเปล่าทำให้เราเกิดการบาดเจ็บ ได้น้อยขึ้นเพราะว่าเราเรียนรู้มูฟก็คือการกระโดด ไขว้ขา พอเราเริ่มจับจังหวะได้แล้ว ก็ลองเอาลูกบอล มาฝึกดู โยนลงพื้นก่อน พอจังหวะที่บอลจะร่วงลงพื้น เราค่อยทำไม่ใช่จังหวะที่บอลลอยขึ้นแล้วเราค่อยทำ จังหวะที่บอลจะร่วงลงพื้นอีกหนึ่งครั้ง เราค่อยทำเดี๋ยวจะร่วง ทำ จนบอล control ได้คล่องขึ้นแล้วคราวนี้เปลี่ยนจากการที่โยนลงพื้นมาเป็นการเดาะ แล้วก็ทำ โอเคครับสำหรับวันนี้ trick ของ crossover คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการที่จะมีวิธีฝึกที่ถูกต้องในการที่จะ touch บอลหรือ cross ข้ามบอล แล้วก็ผมแนะนำการทำ move เปล่าก็คือ move ที่ ไม่มีลูกบอลก็คือฝึกการกระโดดตีขาเปล่าก่อนเพื่อป้องกันการบาดเจ็บสำหรับวันนี้ trick crossover จากผมคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกัน part หน้าครับผมสวัสดีครับ